สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมนำภาพบรรยากาศที่ผมจะเดินทางไปที่เกาะดอนสวรรค์นะครับ หลังจากที่ไปร่วมถวายพระปางนาคปกกับองค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท กับน้องก๊อตจิรพัฒน์และพระอาจารย์อภินันท์สุจิตโตนะครับ วัดป่าธรรมวิเวกจังหวัดหนองบัวลำพู วันนี้พระอาจารย์ก็เมตตานะครับนำคณะของน้องก๊อตจิรพัฒน์นะครับ ที่เป็นเจ้าของบทเพลงคาถาพลิกชีวิตหลวงปู่ศิลานะครับ นำคณะทั้งเรือทั้งสองลำนะครับ ข้ามฝั่งไปที่เกาะดอนสวรรค์ ซึ่งหลวงปู่ศิลาท่านได้ปรารภเกี่ยวกับ อดีตนะครับ ในอดีตชาติของน้องก๊อตที่มีความเกี่ยวข้องผูกพันกับแม่นางไอ่คำ ที่อยู่บนเกาะดอนสวรรค์ จังหวัดสกลนครแห่งนี้ครับ การนั่งเรือเข้ามาในเกาะดอนสวรรค์แห่งนี้นะครับ เราจะขึ้นเรือกันที่หน้าโรงพยาบาลสกลนคร เกาะดอนสวรรค์แห่งนี้นะครับ อยู่ที่บึงหนองหาน ซึ่งเป็นบึงใหญ่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ของ น้ำและก็ป่าไม้ครับ เราเดินทางนะครับ เหมาเรือประมาณ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทตามข้อมูลใน Google นะครับ แต่ว่า ราคานี้อยู่ที่การตกลงกัน เพราะว่าเนื่องจากเรือจะต้องมาจอดรอเรานานนะครับ เพราะจำนวนคนที่เรามาจำนวนเยอะราคาก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนอยู่ที่การตกลงกัน ซึ่งทริปนี้นะครับ น้องก๊อตก็เป็นเจ้าภาพ ให้กับเรือทั้งสองลำนะครับ และให้กับ เอฟ ซี ที่เดินทางมา ผมก็มีโอกาสได้ร่วมเดินทางมาด้วยนะครับ ตามคำชักชวนของพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับ มาถึงนะครับ เราก็เข้ามาสักการะองค์พระประธานโดยพระอาจารย์อภินันท์สุจิตโตนะครับ วัดป่าธรรมวิเวกหนองบัวลำพูนะครับ ท่าน เมตตานำคณะนะครับ ขึ้นมาสวดมนต์ บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วเราก็เดินไปตามจุดต่างๆนะครับ เพื่ออธิษฐานจิตแล้วก็ให้น้องก๊อตจิรพัฒน์นะครับ ได้ทำภารกิจที่ตั้งใจไว้ด้วยการอุทิศบุญกุศลให้กับแม่นางไอ่คำแล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บนเกาะดอนสวรรค์ทุกดวงจิตดวงวิญญาณนะครับ
พี่ขอถอนทุกคำสัญญา ทุกคำสาบานที่เคยให
จากนั้นก็มีการร้องเพล้ง
ไว้
และถ่ายรูปนะครับ เป็นที่ระลึกครับ เสร็จจากตรงนี้นะครับ เราก็เดินไปตามจุดต่างๆ ซึ่งมีจุดให้เราแวะสักการะหลายที่มากๆครับ บรรยากาศเป็นไปด้วยความราบรื่นครับ แล้วก็ทุกคนมีความสุขแฮปปี้ครับ วันนี้นะครับถือเป็นหนึ่งวันที่เราใช้เวลาตลอดทั้งวัน ภาพเหตุการณ์วันนี้นะครับ ที่ผมนำมาให้ก็คือวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เราใช้เวลา